ไปใส่
มามาหาใคร
ไปหามดแดงวะ
เออมา
พ่อมอดพาไปหามดแดงครับ
น้ำมาเลยอาจู แออัดแถวมาว้ายจาน
อิหยังนี่
บ้านหากิน เอามันมีอีหลีในสาอยู่หั่น
ดอกตาล
เอาอันนี้ดีช้างนี่เอาช้างมาง่ายเลย
บ่แม่นสานี่เลยสานั่นไปมัน
เอารถตู้เขาขึ้นไม่ได้อยู่เลยเหรอ
ได้
เอามันหลัดไปใส่เจ้า ไปนี่คุณไปหอดถนนใหญ่ปะ
ไปนี่แล้วก็ออมไปนี่ไปนี่มันจะมาบ้านหลังแก
สาธุ
มันจะมีทางเลย
หาไข่มดแดง
โอ้ ปล่อยมดแดงใช่ไหม
ถือหม้อไปก้อยปลา
มดแดงไปตรงนี้แล้วจ้า
อีกตัวหนึ่งตัวบักใหญ่ไหม เลยปล่อยมันเลย
ปล่อยน้องนี่บ่ครับพ่อ
ปล่อยในนี่แหละให้น้อง
อุ๊ยประตูห้อนปะครับโทรศัพท์
<laughs>
ที่อัพเลยเราตอนไหนเนาะนี่ดิ มันมีแต่ห้างนั่นอย่างนี้ นี่คืออะไรว่าแสงขนาดปลาเค็มนี่เหรอนี่
เห็นไหม
มดนี่
ได้ละ
นี่ห้างมันนี่อยู่ใส่เนาะ
ว้าย
นี่
บ่เอาแล้ว
มดแดงเต็มเลย
เป็นตาส้มอย่างอื่น
ผมบอกว่ามันมดแดงหลายอยู่ดิเอาเป็นโตหรือเอาไข่มัน
หลายนั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ
<laughs> มันต้องเอาเป็นโต
เออ มันต้องมีโตและไข่ไม่ต้องสม
มันจั่งจะส้ม
แม่นอันนี้ก็ได้อยู่เด้อ
นี่เด้ห้างหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวจะเอาข้างหน่อยเลย
สิแล้ว
เดเดซันใช่เลยเนาะ
อ
อืีเลือดนี่แหละพี่น้องบ้านๆเลย
ม
เอาเอาเอาไปเลย
เออเอาเอาเอา นี่ทั้งตอดทั้งกัดว้ามันกัดเจ้าเขาอยู่บ่ไอ้
กัดอยู่จะทนเอา อีกจะข้างหนึ่งพอดีเลยพอเลย มันบ่ต้องใส่หลายดอกใส่หลายกับเปรี้ยว
อ๋อแต่ถ้าเดี๋ยวเขาเอาแต่อันโตมันคืนบ่
แม่น
เขาเอาไข่อันมันบ่แต่นี้ไข่ก็ดี
นี่ก็เอา มันผสมกัน อ๋อเห็นอยู่นี่นะบักลายหนึงมันนี่
อ๋อ พ่อมอดมา
ว้ายมายังคุณ
มา <laughs>
ขวัญ มามามา
โอ้นั่นดิ
ขยันเอาต้นเดียนไปหากินเดียนเขาได้ค่าน้ำหมอกน้ำมัน
เอา น้ำอีกละหามึงเลย
มันเข้าไปได้บ่พ่อ
ใส่เจ้าเจ้ากระมวลไปทั่วน้อยมอดใส่
น้ำน้ำน้ำเอาบ่ได้นั่นน่ะนั่น
ห้างมันอยู่ใส่
นี่เด้นี่เด้พ่อ อันม่อๆนี่เด้นี่
ห้างบักใหญ่นึงแม่
เออเดี๋ยวห้างมันไงหนึ่ง
แต่มันเข้าบ่ได้น้ำ
จะหมุนเอาเลยเหรอ
นี่พ่อ อันนี้ได้บ่
อันนี้ได้อยู่ เออนั่น
น้ำอีกนิดหนึ่ง เออ
เอาคือมีแต่ใบใหม่
เออ เพีย
มันกัดมือไป เอาเข้าไป
กัดบักคักกัดค้นพร้อม อืม ฟาดลงทุนนี่ดีพี่ดอก
อืม
ตายกูตายตายกูตาย
เลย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 แต่ว่ามีไข่ดีมีแต่โตมัน
เอาตัวส้ม
เอาโตสมมันคนไหนก้อยใส่มือคนใส่น้ำเลย อันเดียวอ่านห้องหนึ่งหน่อยๆเล็กๆเนี่ย
เนี่ย
นี่
โอ้
อุ้ยมันเป็นที่ไข่พร้อมเบ็ดขาวๆนี่บ่เออคือเป็นไข่ขาวๆตัวนี้มันกำลังฤดูวาง
เลี้ยวแรง
ต้นยูคาเนาะ
แมน
ไปกินแล้วตาเหลือกเนาะมันเนาะ
<laughs>
มันอยู่ต้นยูคาเด้
คือวางสันคือเป็นคือต้องตาเหลือก
ห่วยมันกินไปกลับได้แล้ว
ยังอีก
ไปได้ซ้ำนั่นล่ะ
ดอกตาล
พ่อแล้ว
ที่จริงปลามันมันสิมีอยู่ที่ได้พี่น้อง
กูเป็นตาโดดดีแท้น้ำน้องนี่นะ มันห่อนนะ
เออเออตัดเอาอีก ผมเลยผสมหน่อยมันติดข้อเลยเนาะ
เอาละครับ มันสิหลายกว่าปลาแล้วหมด
มันมาปล่อยปลา
ก้อยไข่มดแดงเส้เอ้ยก้อยปลาเส้นมดแดง
<laughs> ปล่อยมาแดงใส่ปลาไป
อืม
วิถีชาวบ้าน
มาเพียงสี่ไหม
วิถีชาวบ้านเนาะ
เงิน กล้วยปลานิลเขาเขามีไอ้เครื่องนั่นบ่มือ
มีเดอยู่ครัวเดมีหนุ่ยเด ข้าวคั่ว
ไอ้
บักพริก บักนาวมีเบิดเลยเดะพ่อ
หัวหอมมีเบิด
มีบ่
ครับ
มีหอมแดงว่างกะทิเกตว่าหันเดียวว่ามันหน่อยตัวมีรสแล้วนะ
หอมสดได้มีบ่
บ่แน่อาจจะมีเด้ครัวอาจจะเกาต้องมีเด้ จะถามว่าเบิ่ง
โอ้ย
พูดถึงข้างมันใหญ่มั้ง
โอ้ยเนาะ
มันสูงเด้
เกิดมาเตี้ยซะเนาะเนาะ
พวกนั้นมัน
ถือมาหาแต่แล้วเนาะ
ก็มีก็ได้
เดี๋ยว อายุสุดอีนี่เปียง
เอานี่ดิ
โอ้
<laughs> โอ้ย
ย
พี่วะ
ทั้งบักใหญ่นี่ข่อยเบิ่งอยู่ใต้น่ะ
สุดผู้ใดฮะ
สุดแดนเซอร์นั่นล่ะข่อยจื้อได้อยู่เขาไม่แย่นั่นแท้เลย
สีใส่ได้
อย่าลง
มีสูงสูง
อย่าลง
เออที่มีไฟอยู่นี่นะ
แม่น
แม่น
เออกูว่าแมนคักคัก
เลาชื่อหยังเกาะรึเจม
ลุง
อ๋อ
แล้วอยู่ศิลปินผู้ไทย
ยาลุง
เอาอย่างว่าพี่
น้ำน้ำน้องนี่ไว้งัวไว้ควายกินได้
นี่ท่าลง
เนาะเขาอาบอะไรได้นี่
อาบอยู่กับสีนี้กินสาบจังเลยจะจะอาบเห็นก็เจ้าก็อาบอยู่ไงเห็นก็เจ้าอาบ
อาบนี่แล้วนี่ได้จะมาพี่มาอาบ
เห็นเขาเจ้ามาอาบอยู่
มึงเรียกแล้วนอนอยู่หันนั่น
จานใจได้อาบนี่บ่
บ่ทันได้อาบอยู่ว่าสิอาบนี่ล่ะ
อาบนี่ละน้ำใสดีอยู่เออน้ำมันใสดี
ว่าน้ำของน้ำวัดบ่ไหล
แนะนำวัดไว้ว่าอะไรครับ
ฮะเพื่อบ่ไหลแล้ว
น้ำมันใสดีเด้เนาะ
อืม
น้ำมันพออาบอยู่
แม่นข่อยบ่ฮีเด้เนี่ยข่อยอาบได้เด้เนี่ยท่านนี่ อาจจะเข้าเก็บโกนิดนึงนะ
<laughs>
แย่งเอาติ
หรือบ้านหรือบ้านเขาบอกว่าสิบอสคือ เข้าเก็บโกแบบน้ำขี้ตมขี้โคลนเนี่ยมันเข้าเก็ตโก
ครับ
ยังคือเกียรติโกพี่ปอ
เข้าเกตแหมมันเป็นเกต
มันเป็นเกียรติ
แล้ววันนี้มันแบบเวลาเขาขูดเขามันจะเป็นเป็นด่างเป็นลายนะ
โอ้เป็นขาบแห้งๆบ่
เออเป็นคราบขี้ตมนะ
เออ
เตาแก๊สที่ก็มี เออเอา เดี๋ยวเอาไอ้โค้งปลาไป
ข่อยม้นบ่ค่อยเฮ็ดเฮ็ดแนวอยู่แนวอยากเองข่อยก็เลยบ่เอา อิหยังมาใส่หลายสด
เอาโค้งโค้งปลาไปปรุงอยู่บนแหละแล้วก็เอามาต้มพี่
ไอ้ปรุงนั้นมันไม่แหลมครับ
แล้วก็เอาข้าวเหนียวมาบัดนี้โบ้
จำโบ๊ะลงไปนี่
ย ถ้าเป็นรถผู้ใดเนี่ย
ใส่
มาก
รถตุ้มเด็กหน่อยนี่เดี๋ยว
ที่มากอยู่นี่
ขอ
มิวเซเว่น
อะไรนะไอ้ เจ็ดเจ็ดอะไร
นูเซเว่น
เนี่ย
เจ็ดเซเว่น
ข้องปลานี่ต้มบ่พ่อ
ต้มน้ำซุป
ต้มส้ม
เอาปลานี่เราไปหาอยู่หันเนี่ย
ไปไปเบิ่งกับเขาวงไปไปวงคุณ
ไปนะไปเบิ่งเนาะ แต่มันครบเวลาแล้ว
นั่นเด้
เขาขวบ
มีครับพ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีครับ เฮ็ดหยัง
ตำบักหุ่ง
อ๋อ มื้อนี้ต้มปลาขวัญเอาเงินมานำบ่
บ่เอาไปติ่นก้อนค่อยมามันเดี๋ยวหอบของไป
ก็ดี
ต้มปลาอันนี้เลย
ปันเดียวกัน
อันนี้ปลาต้ม
เพิ่นขี่รถมาในคู่เพิ่นไปเห็นป้านป้านินสองตัวมันดิ่นแทบแทบแทบ
อืม
นี่อยู่ใน สระน้ำว่าในหนองนี่มันสิใต้แหล่บ่ใต้แหล่ มันน้ำมันบ่มีนะ เพิ่นเลยเอาปลาไปปล่อย
ไม่เห็นหน้าทั้งวันเลยนะเนี่ย ไปไหนมา
นี่ครับ
เหม็นเหม็นเหม็น
ผมยัง
น้ำมันทันอาบ ไปซักผ้ามา
ใต้มันนี่
ซักผ้าที่ไหน
มันก็แล่นลงไปได้อีกตัวหนึงใต้เพิ่นเลยเก็บมาเพิ่นเอามาขัวอยู่นี่
นี่บ่พ่อเขา
ผู้ใดมาลอยดูดกูวะ เบิดแล้ว
โอ้ยกินน้ำไม่ได้ก่อยนะ
ฮะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ก่อนแม่สะอ่อนเก่งๆเนาะ
ครับผมที่นี่กับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ไว้หมด
ขอบคุณหลายๆครับ
พ่อกับแอดมินแฟน